มาสามสองหนึ่งสวัสดีครับ เสียบตาไหมครับนี่
<laughs>
มา
สวัสดีครับ
เรากลับมาแล้วครับม่อนทำไมเราเหลือสองคน
อีกสองคนไป
มึงไปทำเชี่ยอะไรตรงนั้นน่ะ
ผมกลัว
มานี่ดิ
ผมกลัว
มึงกลัวอะไรมึงมาดิ
ผมกลัว everything in ในป่านี้
กลัวเน็ตหลุดเนี่ยแหละ
ใช่ใช่กลัวเน็ตหลุดอ่ะเมื่อวานเน็ตหลุดคือแตกเลยอ่ะ
น่า น่ากลัวที่สุดคือกลัวเน็ตหลุดเนี่ยแหละ
เฮ้ย
อุ้ยใครอะครับ
เฮ้ย
น้องสาว
ผีพาย
โคตรน่ากลัวเลย ผีอีก
<laughs> แม่งเอ้ย
มาไอ้กรณ์กลับมาแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับผมนะครับเบนเทมมอนแล้วก็กรณ์ไป เราหาแนวรวมมาแล้ว เมื่อกี้เอาเข็มฉีดยาไปแล้วใช่ไหม
อ่าผมหยิบมาละเข็มฉีดยา
ใครมันขับรถมาวะ
อ้าว พี่มาเป็น medic พี่ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าดูดกัญชาในรถ
ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่รู้อะ
เฮ้ยพี่อยาก roleplay เป็นลูกเสือว่ะ
ได้พี่อ่ะ
ลูกเสือเลยเหรอ
หัวหน้าหมู่เชิญครับพี่
เออใครเป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าหมู่ใคร
เอาละหัวหน้าหมู่มึงอะเป็นเลย
อ่ะพี่อ่ะ อ่ะ
ใครใครเป็นรองไปอยู่หลังเลย
ใครเป็น
อ่ะครับผมหมอ
ไอ้มอนคนไหน
หัวหน้าหมู่
ผมหมอ
วะอ๋อหัวหน้าหมู่สวัสดีครับ
นี่ไงพี่ไมค์พี่ไมค์กี้การเดียนเนี่ยเป็นหัวหน้าหมู่เนี่ย
สวัสดีครับ
เออ
ชิบหายแล้ว
พี่ไม้ไม้วิลมพร
อ่ะไปไป
ใครใครเป็นรองใครเป็นรอง
ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงครับ
อ่ะผมผมไปลองหัวหน้าหมู่เองครับผมอยู่หลังสุด
โอเคเดี๋ยวลองเดินหลังสุดนะ
อ่ะ
โอเคครับ
เอาล่ะลูกหมูตามมาฮะตามมา
เฮ้ย
ครับ
ตามตามครับ
พี่ต้องพี่ต้องพูดว่าข้าพเจ้าตามมา
อืมข้าพเจ้าเดินตามมา
ข้าพเจ้าตามมา
อันที่จริงมันต้องบอกว่า
เดินตามข้าพเจ้ามาหรือเปล่าวะ
<laughs> เฮ้ย
ข้าพเจ้าเดินตามมาเฉย
ดูไม่มีเสีย
รอคนผวนอยู่
เอาล่ะ ที่นี่คืออะไรครับ
อ่ะ ที่นี่คือ
อุ้ย
อุ้ย
โอเค หัวหน้าหมูแตก
ช่วยข้าพเจ้าด้วยช่วยที
ว่าแต่ช่วยอันแม่งไง
<laughs> หัวหน้าหมู่แตกหัวหน้าหมู่แตกไพ่ห้ามเหยียบเศษแก้วเป็นขาดเลยนะถ้าถ้าเหยียบทีนี่ นั่นกูว่าแล้ว
ดูเหมือนเปิดไม่ได้นะ
เฮ้ยพี่พี่พี่
มันบอก
พี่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 ด้านซ้ายล่างมันจะมีเสียงน้อยสิวะเห็นปะถ้าเราเหยียบอะเสียงมันเสียงมันจะดังเห็นปะ
ครับ เออได้ยินเหรอ นี่ไง เออ
อ๋อ
อ่
ได้ยินได้ยิน
โอเค
า
ได้ละ
ถ้ากด
บอกก็ได้ มึงไม่ต้องเหยียบ
ไม่ไงพิสูจน์ไง
อ๋อ เดี๋ยวไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ไป แล้วให้หัวหน้านำไป หัวหน้าหมู หัวหน้าหมูนำไป
หัวหน้าหมู่พี่ไมกี้การเดียนครับนำเลยครับ
เอา เอาสักทีดิ
ต่อนะ
อ่ะโยนเหรียญ
นะ
ไปทางไหนก็ทางนั้นอะ
อ่ะ
ชึบ ทางนี้
กลับทางเดิมพี่นั่นไปทางเดิมทางเดิม
มึงจะเดินกลับทำไมล่ะฮะ
เดิน
มึงเป็นหัวหน้าหมูจริง
ที่
เอ้ย มีป้าย มีป้าย นี่ไง
ไหนป้ายไหนดูดิไหนดูดิ
ไหนไหน
มีมีโบสถ์พี่ตรงนั้นไปโบสถ์
อุ้ย
ไปไปโบสถ์
เฮ้ยยังไม่เคยไปบวชเลยไปบวชกัน
เฮ้ยปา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 
ใช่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  โบสถ์จะช่วยเยียวยาเรา
มาเลย แสงแห่งพระเจ้าก็จะ compel you
ขอให้
ตามข้าพเจ้ามา
เอ้ยพี่ สิ่งที่พี่ชอบมันมาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห ก่อนไปไล่มันสิ
อืม
เออไป
เออเออพี่หลบหลบหลบ
ไปไป
เออ
หลบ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 
หมู่สิงโตของเราจะต้องไล่กาได้ก่อน
อุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีว่ะไม่ไม่ได้
อุ้ย
ไม่ไม่ได้เหรอวะ
ห้านาทีแรกผีไม่มา
น่อไม่มาเหรอ
สมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนละเกมป่ะ
ที่อยู่หมู่สิงโต
หมูสิงโต
ไม่อยากนำไง
พี่ไม่ไม่เป็นสิงโตได้ไหม
อยู่เหมือนเห็นอะไรสักอย่างนะ
เป็นไรอ่ะ
เป็น
พี่คิดเองเปล่า
เออเออ
เอา เอโอ
อืมกู
ไม่เห็นอะไรนะตรงนั้นไหม
ตามข้าพเจ้ามา
ไหนครับว้าว
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ก้มนะก้มนะ
ใครล่ะ
คุณครับ
ก้มนะระวัง
เขาเป็นแค่
คุณครับ หมูแมวเหมียวขอถามทางหน่อยฮะไอ้เหี้ยวาย
เชี่ย เชี่ย
โอ้โอ้โอ้ my god
ตามข้าพเจ้ามา
โอ้ my god
ตามข้าพเจ้ามาโอ้ยเหี้ยกูติดกับดักกูติดกับดัก
ทำไมทำไม
โอ้ my god
ว้ายหัวหน้าหมูกูแตก
ติดกับดักเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันรู้อ่ะไม่ไม่ได้เดินเสียงดังเลยนะ
เห็นไหม มันรู้สิรู้สิ
เขาเขาเป็นใครอะพี่ผมผมไม่รู้จักเขาอะ
มึงก็อย่าไปยุ่งอ่ะกูว่าอ้อมไปไหมอ้อมไปเถอะ
เอออ้อมอ้อมไปดีกว่า
อ้อมไปดูเข้าในป่าเลยหัดฉลาดเราอย่าไปท้าทายมากเดี๋ยวก็ตัวแตกอีก
อ้อมอ้อมอ้อม
ผมจะไม่พูดมากแล้วครับผมจะไม่พูดมากแล้วครับผมจะไม่พูดมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้ขาไปกับดักไม่เหยียบขาวิ่งกลับเหยียบกับดักเฉยงงมองไม่เห็น
แล้วครับ คือคือที่จริง
โอ้โหมันมืดจริงนะ
คือที่จริงผมเห็นกับดักนะแต่มันเป็นแผนของผมที่จะไม่บอกมันน่าจะตลกสุดๆสุดๆไปเลย
ขี้โม อันนี้คือน้ำเหรอมันทำไมแบบไหลช้าช้า
ก๋วยเตี๋ยวบ้างนะพี่ฮะ
มึงดูน้ำดิ
เอ้ยพี่มันใช่น้ำเลย
อุ้ยหรือว่าเวลาของเรามันหยุดนิ่งวะ
ฮะสุสุสุว้าวยังไงเหรอเฮ้ยพี่ถ้าเราเดินเราเดินตามทางน้ำไปมันจะเป็นยังไงนะ
เราต้องไปโบสถ์ไม่ใช่เหรอของเราที่ที่เราคิดไปอ่ะ
อันนี้เขา
โอ้โอ้พี่พี่โอ้โอ้
น่าตามทางน้าไปอะ
เว้ยเว้ยเว้ยเริ่มลึกกันนะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้มันลึกๆนะ
โอ้
มาได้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 อยู่ได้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 
ไปได้เหรอ โอ้โหอันนี้สินะที่เรียกว่าสโลไหล
เออ
นี่ไงพี่ ใช้เสียงใช้เสียงน้ำในการกลบเสียงตีนอ่ะ
slow life เออ
เออเหมือนเหมือนใน Quiet Place
มันมีผีพายอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้ามีมันก็คงจะอยู่ในน้ำนี่แหละพี่
อุ้ยอีกาด้วย
อุ้ยอีกากุ๊ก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 
ก่อนไปสิไล่มัน
อ่าเป็นหน้าที่ของกรก่อน
ไอ้ก่อนไล่ทำไมไม่โดนวะ
มันไม่มีอะไรวะ
ทำไมพวกเราโดนโดนทุกทีที่ไล่เลยวะไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย
ข้างนอก
น้อย
เป็นผมไงล่ะ
มันโชคดีอ่ะไอเด็กนี่มันโชคดีอ่ะพี่
มึงดูมึงดูต้นไม้ดีๆนะบางอันมันสูงแต่มันอาจจะไม่ใช่ต้นไม้นะกูบอกเลย
บางอันมันไม่ใช่ต้นไม้ไงจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> มึงดูดีๆนะ
เออระวังกิ่งไม้กิ่งไม้เกี่ยววะไม่เกี่ยวอ่ะนึกว่ากิ่งไม้เกี่ยว
ไหนอะ ไหนอะ
เอาล่ะหัวหน้าหมู่เราควรไปตรงไหนต่อหรือว่าเราต้องเดินตามทางไปเรื่อย
เฮ้ยพี่ตอนนี้เรากำลังไถลงเรากำลัง
เออ เดินตามทางไปเลย
เรากำลังลงสู่ตีนเขาครับจ่า
ๆได้
เราอาจจะเจอหมู่บ้านก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะครับทุกคน
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงใกล้ๆ
เดี๋ยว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 ขวา
เฮ้ย
โอ
มือมึงตรง้นั้นเลย
ย ไม่ไม่ใช่ต้นไม้มันไม่ใช่ต้นไม้มันไม่ใช่ต้นไม้นะนั่นน่ะก่อนไปถามทางเขาดิเขาตัวสูงเขาอาจจะรู้ทางก็ได้
ไม่
ไปไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์ไป
ตรงนี้น่าจะเป็นทางไปโบสถ์
โอ้โหมีต้น มีเป็ด มีเป็ดตรงนู้นตัวหนึ่งตรงนู้นน่ะไกลๆ
ไปโบสถ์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 โบสถ์เหรอวะ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีบ้านหลังหนึ่งก่อน
เฮ้ยสุสาน
ไม่น่าใช่โบสถ์นะอุ้ยมี
สุสาน
เออ
หนึ่งตัวในสุสาน
หรือว่ามันจะมาหาบุฟเฟ่กินในสุสาน
เฮ้ยนี่กระโดดอุ้ย
เจ็ดแค่แอส assassin assassin
มันเข้าได้เหรอทางนั้น
ไม่รู้อ่ะ
มีตัวนึงในสุสานระวังนะ
ปีนหลังคา
เฮ้ยพี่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 ถ้าเราถ้าพี่ขี่หลังผมได้ปะขี่หลังผมได้ปะ
โอ๊ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ขึ้นไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทุกคน
เดี๋ยวนะ
มาเปิดบ้านให้แล้ว
ไม่ได้เหรอเฮ้ย
เอ้ยขึ้นไงเนี่ย
โอเค
เฮ้ยพี่ เรามีหน่วย sniper แล้วพี่ม่อน
โอเคกูจะสู้ดูเองบนหลังคา
ไหนอะ ดูทางไว้ดูทางไว้
อยู่บน อยู่บนบ้าน
ไอเด็กเชี่ยมึงว่าคิดว่าหลุมศพอันต่อไปจะเป็นพวกเราเปล่า
พี่อย่าพูดเป็นนะครับ
มันก็แล้วแต่พี่จะจะจะคิดอ่ะมันจะแล้วแต่พี่จะตัดสินนะว่าจะใช่หรือไม่ใช่
เฮ้ยโบสถ์อยู่ข้างหน้านี่โบสถ์ใหญ่เลย
ใช่พี่เราจะไปแบบสวดสวดอ้อนวอนพระเจ้าให้ปกป้องเราก่อนปะวะ
ไปไปโบสถ์ โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ว้าวว้าว fucking shit
วิ่งวิ่งหนีก่อน
ว้าว
โอ้โหดุ้งเลย
และกู กูไปแล้วกูไปแล้วกูสั่นอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรวะ
อันนี้กอนปะกอนอยู่กับบ้านพี่ปะ
ผมผมอยู่ตรงหน้าประตู
นี่กูนี่กู
เอาเป็นเด้อ
อยู่ตรงประตูเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขอเข้าหน่อย
เข้าไปด้วยอ่ะ อย่าคว้าง
เชี่ยแม่ง jump scare ชิบหาย
แม่งว้ามาเฉย
อยู่อยู่ อยู่อยู่มันก็พามขึ้นมาเฉยเลย
เสียงอะไรข้างหลัง
พี่ว่าพี่ค่อยๆย่องไปแล้วนะ
ไปเลยไหมวิ่งเลย
วิ่งเหรอวิ่งมันจะเดียวพี่มันจะไม่ดังไปเหรอ
เฮ้ยมันมันวิ่งมันวิ่งตามเราไม่ทันนะเว้ยจริงๆแล้วอะถ้าเราแบบ
ไปไหนไม่รู้แล้ว
มันอยู่ข้างใน
ถ้าเราวิ่งแบบถ้าเราแบบวิ่งตลอดทั้งเกมมันจะเป็นไงวะ
สุสานนะ
เออกูไปก่อนละ
ว้าว
ไปแล
กูวิ่ง้ก่อนละ
ว วิ่งแล้ว
เอา
ว้าว
กูไปแล้ว
วิ่งเลยดิ
อุ้ยอะไรวะ
ว้าว เออ
อู้ทำไมโบสถ์มันมีอะไรไม่รู้เต็มเลยทางเข้าไป
โอ้ยพี่หลังหลังพี่หลัง
อุ้ยอะไรอะไรอะไร
หลังพี่
อุ้ยเชี่ย
โอ้แตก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 
กูไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูเข้าโบสถ์แล้วกูเข้าโบสถ์แล้วกู
กระท่อมกระท่อมเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
เปิดเปิดเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
มีคนสวดอยู่ข้างใน
ไอ้เชี่ยโบสถ์เข้าไม่ได้โบสถ์เข้าไม่ได้
บอกเขาไม่ได้ซ้ายมือมีซ้ายมือมีลงนะ
ใคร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 บ่นอะไรในโบสถ์อะ
ซ้ายมือมีลงนะ
กระจกกระจกวางกระจก
ระวังระวังเศษแก้ว โอเคช่างแม่ง
ไปละ
ตกแคบตกเก็บ
ไปแล้ว
เข้ามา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 
ขนาดนี้
มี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 ฟุกเฟร
ฮะฟุแฟฟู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 
เออ
เฟร
ฟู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 สัต
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
เริ่มเราเริ่มเราได้ feel แล้วบรรยากาศมาแล้ว feel
ฟิว
เออได้ feel
เออ
นั่นมันฟิล
บรรยากาศโดนผีหลอกอ่ะเป็ดเอ้ย
อีกแบบหนึ่ง
เหมือนจะเข้าได้นะมึงว่าไหม
พี่
ผมว่าไม่น่าได้นะ
แต่ข้างในมันเหมือนมีอะไรมากเลยมันมีเสียงแบบ
อืม
พอดีทางทีมงานสร้างข้างในโบสถ์ไม่เสร็จก็เลยไม่ให้เข้า
อืมสมกับเป็นเกมราคาสองร้อยจริงๆถุยเฮียตังกู
เนี่ยพี่มีแผนที่ด้วยแหละตรงนี้แผนที่
นี่อะไร โบสถ์ในท้องถิ่นถูก
เข้าไม่ได้
เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงไหน
พืชแปลกประหลาดทำลายสงสัยเหลือเกินว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โบสถ์
เราอยู่ตรงโบสถ์
เนี่ยจุดแดงๆไหมจุดแดงๆไหมเนี่ยนั่นน่ะ
โบสถ์โบสถ์อยู่ตรง
กูใครอยู่เนี่ย
จุดแดง
อ๋อนี่ไงโบสถ์
อ๋อ
เซนต์ลูเทอร์ครัช เชิร์ชไม่ใช่ครัชครัชนั่นมันเธอ อ่า
อ่ะ นู่นทางนู้นใช่ไหมฟิชทางขวา
ๆทางข้าง ล่าง
Fishing Village แต่เราจะไป Fishing Village ทำไมวะพี่ไม่รู้อะไม่เข้าใจเลย
ทำไมวะ ก็ลองไปดูกันเลย
ตกปลาไงเราไปตกปลา
เรือเปล่า
ถ้าเราถ้าเรามีถ้าเรามี flare แล้วเราไปหาไป radio tower ก็ได้มันก็จะเจ๋งมากเลย
มันไกลนะลองแวะดูก่อนไปเผื่อได้เจออะไร
โอ้ย นี่เราไม่ได้มาเที่ยวกันนะพี่
บีฮอปบีฮอป
ก็มานี่ไงปิกนิกไง
ก็ได้
ตกปลาเล่นชิวๆไข่มันกระโดดเล่น <laughs> ชิวใช่ไหม
บีฮอปไหมพี่
บีฮอป
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงใช่ไหมตก
เออ
ปลาเล่นไป
Fishing Village เมืองตกปลาโอ้โห
ไม่มีมี น้ำ
ผมขอผมขอว่ะผมขอรักตัวว่ะ
น่าจะกลับทางเรือเปล่าตรงเนี้ย
เออเออว่ะ
ใช่
ว่าจะกลับทางเรือ
มันกับเที่ยวผม
ลองไปดูไป
ทำไง
ต้องเอาน้ำมันสามถังแล้วก็เครื่องยนต์เรือ
กด
ใช่แล้วแหละผมว่านะ
กดตัว Q เพื่อเซอร์เรา
โอ้โห
อื้อฮือ
โซ่โคตรดัง
โอ
เสียงแดงเลย
โซ่อย่างดัง
้ โอ้พี่พี่สิบสองนาฬิกานะผมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย
โอ้โจ
โดนกินไปแล้ว
ใครตัวแตก เดี๋ยวหายไปไหนหายไปไหน
โดนกินใน ในพื้นดินไปแล้ว
มีคนแตกไอ้
เฮ้ยพี่ พี่เบน
ไอ้เด้หมาย
ไปไหนอะ
ผมถูกเอาเข้ามาในถ้ำ
ใครตรงนี้อะ
เออกูเห็นมันงับไปเลยอ่ะถ้ำเลยเหรอ
พี่ ผมอยู่ผมถูกพาตัวเข้ามาในถ้ำพี่ผมผมผมขอออกก่อนได้ปะแบบว่าไม่รู้ดิผมอยู่ในถ้ำมันเอาตัวผมมาเก็บไว้ในถ้ำอ่ะ